Other Worlds Present มือผม มือ ไม่ได้เล่นเกม vr มานานแล้วตื่นเต้น อุ้ยตกใจ โอเค ไม่มีซับเหรอวะ ไม่มีซับด้วย โอเค เขาบอกให้เราไปถ่ายรูปใน warehouse นะผมหรือโรงเก็บของที่เราเคยถ่ายทำหนังปี แปดสิบ ในนะผมที่เราเคยไปทำในอดีต แล้วก็ให้ไปถ่ายรูปมาเพราะมันจะมีเหตุการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นที่นั่นเองนะครับผม แล้วหวังว่าเราจะไม่เป็นบ้านั่นเอง <laughs> อันนี้คือ story เริ่มต้นเรื่องราวของเกมนี้นั่นเองนะครับผมที่ใส่เข้ามาตอนนี้ผมเปิดเกมทันทีนั่นเองนะครับผมก็บรรยากาศเหมือนกับตอนนี้อยู่ในโรงเก็บของเลยโอ้ มีพรมแดงปูไว้ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม vr เกมอุ้ย เกมใหม่ ที่มีชื่อว่าอุ้ยเปิดทีวีได้ด้วย Hello Puppet นั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นเกมของ tinybuild เขาส่งมาให้ผม review ฟรีๆ เห็นไม่ได้เล่น vr นานนะผมก็เลยคิดว่าลองสักหน่อยแล้วกันนะครับผม นี่ไง Hello Puppet นั่นเองนะครับผม สวัสดี หุ่นเชิดมือนะครับผม มี story ด้วยใช่ไหม นี่ไง นี่จะเป็นนี่นะผม สิ่งที่เขาบอกไอ้การแสดงที่เขาเคยทำนั่นเองนะผม นี่ไง Mortimer Handyman นะครับผม ออกอากาศในปี หนึ่งเก้าแปดห้า นี่ไง โอเค อืม อุ้ย ไม่ทราบมันแปลกๆไป นี่จะเป็นลุง ลุงมอร์ติเมอร์นั่นเองนะผม คล้ายๆแบบแบบคนแสดงหุ่นเชิดคนหลักอะไรก็ว่าไปนะครับผม มีการเกริ่นคร่าวๆก่อน อันนี้เป็นถึงแฟนคลับ โอเค มีตัวละครชื่อไลเล โอเค คือมี story ตัวละครเนี่ยผมคิดว่าเราไปดูความหลอนของเกมดีกว่านะผม มันเกมผี vr นะครับผม ซึ่งน่าสนใจมาก แล้วก็ ตรงนี้คงเป็นบอร์ดตัวละครที่แบบว่าเกริ่นๆนำ ซึ่งผมขอผ่านๆไปแล้วกันนะครับผม เขาบอกมีการไฟไหม้ด้วย โอเค ที่ Handyman เอช คิว ศูนย์ราชการของ Handyman ก็คือคนเมื่อกี้เลยนะครับผม ที่ผมพูดถึงเนี่ย Handyman คนนี้นะครับผม บรรยากาศก็คือตอนนี้กำลังจะเดินทางเข้าไป น่าจะไปที่หมายเนาะ อันนี้หรืออันนี้เป็นที่ที่นี่เลยวะ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันเหมือนกับพังแล้ว แล้วก็เหมือนเป็นทางเข้าพวกโรงละครอย่างนั้นนะครับผม ไลลี่ ลักเคส แล้วก็มาโรสโก โอ้ my god สภาพตอนนี้คือผมไม่แน่อุ้ยเนี่ย นั่นไงหุ่นเชิด โอเค เนี่ยมอลติเมนแฮนดี้เมนนะครับผม
Well, hello, old bean.
โอ้หวัดดีแก มีข้างหลังได้เนี่ย คือเหมือนก็คนเชิดหุ่นไงเงี้ย เราก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ทำท่า อันนี้คืออะไรเนี่ย มีห้าช่องนี่คืออะไรแก อือหือ คือเป็นหุ่นเชิดที่ดูน่ากลัวน่ากลัวเป็นลุงนี่นะผมปกติหุ่นเชิดที่เราจะให้เด็กดูคงไม่ใช่ลุงนี่นะ เนาะใช่ไหมอุ้ย อะไรอ่ะ
Whichever you like.
อ๋อ เหมือนให้เราเลือกหุ่นเชิดแบบสีผมสีตัวที่เราต้องการ โอเค เราต้องเชิดหุ่นเนาะผมว่า โอ้ my god โอเค ก็จะมีห้าสีนะ สีผมม่วง ผมแดง ผมน้ำเงิน ผมชมพู และผมเขียวนะครับผม เอาเหมือน raccoon แล้วกันนะผมจะตัวนี้แล้วกันนะผม โอเค โอ้ตกใจ <laughs> คลาสสิกผมน้ำเงินใช้เลย ตกใจหมดเลย แล้วเราก็ใส่มือ ใช่ปะใช่ปะนี่ไงอู้ยใส่มือจริงๆด้วย
Reason.
ผมมี raccoon ในมือครับผม นั่นนะ raccoon แล้วเนี่ย
Where you
จมูกทะลุได้ โอเคกูตกใจ โอเค เขาฆ่าคนเชิดหุ่นไปแล้วอะมีการไล่มนต์โอเคเอาปิดม่านอยู่ โอเคมีหน้าถึงคอยไม่ได้
And claim the soul of host for your
เหมือน โอเค เขาบอกให้เอาหุ่นน่ะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ เหมือนกับบงการชีวิตของคนที่เชิดหุ่นนี่นะผมโอ้อะไรวะเนี่ย โห อุ้ย หัวก็ใหญ่มาเลยเธอ เหมือนเราอยู่ในวงการเชิดหุ่นแล้วเราออกไม่ได้เนี่ยนะผม นี่ก็ควันขึ้นพุ่งเลยอะเขาบอกให้แล้วฟังเสียงของมันซะ โอ้ my god แต่ข้อเสียของเกมนี้คือไม่มีซับไตเติลผมเลยไม่รู้ว่ามันพูดอะไรบ้างนะผม <laughs> รู้เข้าใจบางอย่างอะแต่แปลไม่ทันอะนะหน้ายิ้มสวยแล้ว <laughs> ฟันสวย อุ้ย อะไร อุ้ย โอเค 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 left hand นี่คืออะไร เขาบอกเราแบบนี้นะผมว่าเนาะ บอกว่า left คืออะไรวะนี่มันขวาเหรอ เอ่อ โอเค นี่ไอ้หุ่นที่เราที่เรา
Gave me another host
อ๋อ
I swear to God.
มีชีวิตแล้วโอเค หุ่นที่เรากินเลือกมานะผม ไม่รู้อะเอาว่าเราไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่มา โอเค สว่างจ้า โอ้ช่างจ้าเหลือเกิน อุ้ย
I'm not making the host do that. Wait,
นี่ไง
eye contact there? Are you awake?
โอ้ my god ตื่นแล้วครับ
Host, look at me.
นี่ไงเรียกว่า host นะผม
Oh no.
คือเราเป็น
No, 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 no!
อะไรอะ
You're supposed to be out!
อะไร
A zombie! Zonked! I'm supposed to control you completely!
What อ๋อหืม คือมันควรที่จะควบคุมเราได้ เราเป็นร่างต้นร่างที่แบบว่ามันมันเหมือนว่าปลูกฝัง
Uh, wait a minute!
ปีศาจไว้ในตัว
I think there's something wrong with my host.
เราอะ แต่ตอนนี้เราเราคุมตัวเองได้นะผม
Shit. Sorry. Um, what if my host is not working?
<laughs>
Can I get another one without any jerking?
คุย มัน คุยแล้วเราก็ชิวๆ
You're not supposed to be awake, so you just gotta play along and act like I have total control of you or we're both dead.
อ๋อ
You understand?
ได้ครับ เข้าใจแล้ว ครับ
Say something!
บอกแล้วไงว่าเข้าใจแล้ว
Totally sewed your mouth shut.
<laughs> ไม่ได้ยินตัวอีก
Okay, just nod your head if you understand me.
Okay, good. Now shake your head.
โอเค มันสอนเล่นนะ
Good.
ผม
Okay, you're not entirely useless.
<laughs>
Did you say something?
คุยอะไรหรือเปล่าเปล่าครับ
No, no, just talking to myself.
คุยกับตัวเองครับ
I didn't mean to, uh...
โอเคผมอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะเมื่อกี้คือเหมือนกับว่า ตอนเนี้ยปกติคนที่โดนหุ่นควบคุมอ่ะหุ่นจะคุมตัวละครที่เป็นคนเชิดได้ แต่ว่ากรณีเราอ่ะเราคุมตัวเองได้เราฟื้นขึ้นมานะผมนั่นเองนะทำให้ตอนเนี้ยหุ่นกับเรามีปัญหาทั้งคู่เพราะหุ่นก็จะโดนกำจัดได้ถ้าเกิดว่าคุมร่างเราไม่ได้เราก็อาจจะโดนกำจัดถ้าเกิดว่าเรารู้ความลับพวกนี้นั่นเองนะครับผมให้ทำตามมันก็คือเมื่อกี้จะมีแพ็กหน้าแล้วก็มีส่ายหน้าเองนะผมโอเคอันนี้ก็ทำที่ว่าก่อนนะ อันนี้คือเนี่ยมันแตะมือได้โอเค อันนี้เราต้องเล่นกับหุ่นนะผม ทำทดสอบนี่ไงว่าใช้ได้ไหมโอเค
Let the testing begin.
อะไรอ่ะอ่า
Okay, listen up, Gulliver. What are you doing?
ไม่โอเคฟัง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 ว่าไงครับว่าไงว่าไงป่วยฟังฟังแล้ว ไง
You're supposed to be pressing that button.
ไม่ควรกดปุ่มนี้เหรอยังไงอะยังไงครับ อีกทีนึง นะ
Go back over to the button before Riley goes nuts.
เอ่อกลับไปที่ปุ่มยังไงนะไงนะครับผมไม่ได้ฟังตอนแรกโทษทีอีกทีนึงได้ไหมปิดประตูได้ด้วยได้ <laughs> ได้เอาใหม่ใหม่ใหม่ทีนึงผมไม่ได้ฟังตอนแรกจริงขอโทษคือไงนะคือไงนะเธอ
Okay, listen up, Gulliver's Travels.
โอเคโอเคโอเค
Press this at the same time.
อ๋
Three, two, no, wait, let's go on three.
อ โอเคหนึ่งสองสามโอเค
Try again.
เอาใหม่ใหม่
Two, three.
ได้ยังได้ไหม
Congratulations!
ยินดีด้วยอ๋อ
You managed to press the button.
กดปุ่มพร้อมกันสองมือไงเหมือนคุมตัวเองอะคุมมือเรา
Eventually. Proceed,
ด้วย
and try to do it a bit more quickly.
เร็วกว่านี้หน่อยโอเคโอเคอ๋อครั้งเมื่อกี้ทางแรกมันช้าไปโทษทีทีละ ห้องที
Please wait here and do not further tread. Another test subject is finishing up in the room ahead.
ข้างหน้ามีภารกิจที่รอเราอยู่อะไรวะอ๋อคนอื่นกำลังทำอยู่โอเคมีคนก่อนเรานะผมเราก็ต้องรอ
I'm gonna be sick.
ไม่ต้องห่วงนะแกโอ้โหมีเลือดด้วยแกโอ้ my god โอ้จำสแกก็มา
That was a test of reflex and reaction, which you barely passed to satisfaction.
ตรวจสอบ ตรวจ สอง ก็พอใจอยู่
Test my reflexes when I kick your ass, Riley.
<laughs> คือเหมือนหัวหน้าคนที่คุมเราชื่อไลลี่อ๋อไลลี่เหรอไลลี่ผู้หญิงคนนั้นปะใช่ไหมโอเคที่เราเห็นในตอนที่เมื่อกี้อ่านชื่อต่อกระหมานะผมไลลี่เขาก็ทดลองว่าเราปฏิกิริยาตอบสนองกับผีเป็นไงบ้างนะผม <laughs> จ้ะอันนี้อะไรว่าเรื่อง
Okay, I remember this one. You have to turn this thing at the same time I do, in the same direction.
อันนี้จำ ได้
So just watch me, okay?
ต้องหมุน พร้อมทิศทางเดียวกันโอเคโอ เค
Here we go.
อ่าหมุนทางนี้อ๋อหมุนอันนี้
Get up, post. Watch me.
โอเคโอเคโอเคหมุนพร้อมๆกันนะครับผม ได้
And switch.
แล้วกลับ โอ้โห มันไม่ง่ายนะแก เพราะว่า มัน
And switch.
มัน มันทำไมหลายครั้งจังวะเนี่ย
All right, nice.
Huh. Another test passed.
ผ่านอีกแล้วเหรอเนี่ย
But this success, I suspect, was your last.
โอเค ก็คือเราทำได้ดี เพราะเราทำตามได้ทั้งคู่นะครับผม ทั้งเราและมันด้วย นะ
Please hold steady. The next chamber isn't quite ready.
ข้างหน้าไม่พร้อมต้องรอก่อน
Hey, host,
ครับ
look at me for a second.
มองอยู่เนี่ย
You're killing us out there. You're not passing for a mindless zombie slave at all, and you're dragging me down with you. I don't feel like you get how bad this situation is. I don't have time to explain everything to you, but basically you're in a decommissioned soundstage filled with murderous sentient puppets from a canceled children's T V show who were brought to life by an evil voodoo spell, and now they want to drain your life force in order to sustain themselves so they can bring their canceled show back to life and take over the world.
พยายาม แล้วครับผม พยายามแล้ว มันด่าเราว่าเราไม่ เก่งพอ อาจโดน ฆ่าทั้ง คู่ได้ มันตาน่ากลัว แล้วคุณผมเปลี่ยนไปอะทุกคน อ๋อ คือจะให้รายการกลับ มาให้ได้
Wow, that was pretty good. Did that all make sense to you?
และคุมโลกใบนี้
I've been trying to find a way to escape from this place for a while now, but I can never get past Riley's little dog and pony show.
ครับ
If you can help me get through this thing, then maybe we can get the hell out of here.
Dog Pony Show ก็คือ เหมือนพยายามออกไปให้ได้อยู่แล้ว
But we gotta work together.
แต่ ว่า
So what do you say?
อื
Are we a team?
ม โอเคครับ
Okay, good. Thank you for being reasonable. I'll remember that.
<laughs>
I apologize for the pace being slow.
อยากจะออกไปให้ได้แต่ ว่าติดปัญหา
The next chamber is ready to go.
ตอนนี้มี เราอยู่ด้วยอาจจะช่วยได้ โอเค ตามนั้นนะผม ก็ต้องลอง ตอนนี้ต้องรอก่อนนะ อ๋อ โอเคได้แล้ว ตอนนี้ เหมือนข้างหน้าปลอดภัยให้เราไปต่อได้นะผม อู้ห้องมืดด้วยอะไรวะเนี่ย
It's really dark in here.
มืดมากเลย
On my head to turn on my light.
ตบหัวเพื่อเปิดไฟอะ นานนี่ the fuck เปิดนี่ไฟมาไงวะเนี่ยนะ ไฟมาไงวะ โอ้ แล้วไฟไม่ไม่สว่างเลยด้วยเนี่ย ไฟมันคือแบบ โอเค ก็ ก็ได้อยู่ได้อยู่ คิดว่าพอได้นะผม อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร มีห้องซ้ายนะผม
Okay, this definitely wasn't here last time.
ครั้งสุดท้ายที่นี่ไม่มี ห้องนี้นะ
What the hell is all this?
อุ้ย มีได้ยินเสียงเดินด้วยวะมีเทปเต็มเลยนะ โอเค แต่เก็บไม่ได้ นี่มีรูปภาพด้วยนะผม รูปภาพเนี่ย ไลลี่น่าจะใช่ผมว่านะผมคนนี้ เทปนี้ก็มีนะผม แต่ว่าเก็บไม่ได้ อันนี้กดเพจนะ อันเนี้ย
Okay, it's uh, it's April fifteenth. This is Anthony Pearson, log number five. I'm sorry, I gotta keep my voice down. I think there's puppets nearby.
อือฮึมีคนทดลองพูดเบาๆ กลัวหุ่นได้ยิน
Fucking it.
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นช่วงแรกๆที่ปลุกหุ่นให้ตื่นขึ้นมาแล้วว่าเพิ่งรู้ว่าหุ่นมันมีชีวิต ก็เลยบอกว่าเหมือนจะซ่อนจากหุ่น แล้วก็อัดเรื่องนี้ไว้นั่นเองนะผมสำหรับกินที่เทปที่เมื่อกี้เราได้ยินมา โอเค ก็คิดว่าคงค่อนข้างการแปลไปได้บ้าง
Do you see that?
อะไร เห็นไร ไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห อะไรวะน่ะ
Roscoe, Bad Dog, sit, my pet.
เฮ้ย อะไรวะ หมาเหรอ
Don't attack them.
เอ็งก็ ไดโนเสาร์เลยอะแก
Not quite yet.
บอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่มันจะมาใช้งานมันก็คือสื่อว่าเดี๋ยวมีแน่ๆต้องเตือนแน่ๆนี่ไงอีไลลี่เนี่ยนะครับผม
Welcome to Visual Hand Coordination. This custom-designed handy big ball drop and sort device will test your ability to non-verbally relay information.
โอเค ต้องลองบางอย่าง
Rhyme, Riley!
ค่ะ
Information rhymes with coordination. Do not question my rhyme participation!
She's just mad because she knew that was a stretch. Okay, teammate.
เอ่อฮะ
I think I remember this one.
ครับ
Stick me in that slot so I can see the balls coming, and then press the buttons that correspond to what I say.
จำได้ เอามือเข้าไปในเครื่องนี้แล้วก็รอกดปุ่มตอนต่อสองเหรอ ใช่ไหมยังไงวะ อ๋อเครื่องนี้โอเคโอเคเครื่องนี้อ๋อนี่ไง
Okay, it's starting up. Three, two, one.
โอเคโอเคอืมกดปุ่มตาม
Red. Green.
อ๋อเข้าใจแล้วให้มันดู
Red.
โอเค แล้วเราก็ไปกดกดปุ่มอ๋อเหลืองโอเค ว้าวเฮ้ย advance
Green.
เราจะไม่ให้ตัวอื่นตัวหุ่นช่วยเราได้เองนะผมโอเคโอเคกดโอ้โหเกือบว้า
Minute, it's changing. Now I'm seeing
อ่ะ
nouns instead of colors. Turtle.
ฮะ
Cardinal.
โอ้โหดูสี
Leaf.
โอเคตามสีของ
Dandelion.
แดนเดไลออน
No, no, no. Listen.
ไม่รู้มันคือสีอะไร
No, you're screwing this up.
อันนี้พอรู้แล้วนะผม
Wait a minute, it's changing.
โอเค
I'm seeing like
ตั้งใจฟังนะ
instead of colors. Grass.
หญ้าหญ้า
Fire hydrant.
แดงโอเค
Banana.
กล้วยโอเคเหลือง
Blood.
เลือดโอเคแดง
Frog.
กบโอเคเขียว
Okay, final round. This one's gonna be tricky.
ท้าย
Yellow.
เหลืองสับกันสองอย่างผมมันชัวร์
Crocodile.
จระเข้เขียว
Lemon.
เลมอนโอ้โหไม่ทัน
Green.
เขียวโอเคโอเค
Yellow.
เหลืองโอเคโอเคพลาดหนึ่งอัน
Oh shit, we did it!
โอ้โห
Oh, it failed somehow.
ขอบคุณครับ
But continue on.
คือต้องตามสีของทั้งสองอย่างไงแล้วก็งงนิดหน่อย <laughs> ผมเรียบตอนแรกงงนิดนึงโอเคแต่พอผ่านไปได้ก็คือเข้าใจเกมนะครับผมส่วนก็คือเป็นเกม puzzle กึ่งกึ่ง horror นั่นเองนะครับผมที่มี story ด้วยก็น่าสนใจอยู่โอเคคนนี้ Owen working on Riley ลักนี่ไงตัวนี้ทำตัวชื่อตัวไลลี่แล้วก็ทำทำงานอยู่อ๋อมีรูปเพิ่งสร้างหุ่นนั่นเองนะผมด้วย Oh my god
Taxidermy drop. Gross.
Fix for taping เหรอมีการเปลี่ยนตู้ M to Red Smoking Jacket มีเปลี่ยนเพลงอ่าฮะ Self Decor ตกแต่งใหม่อันนี้ไม่รู้คือกันแน่นะผมก็คือมีเรื่องเกมนะผมที่แอบซ่อนอยู่เยอะเลยผมพยายามเก็บหลักคือตรง jump scare กับ puzzle แล้วกันนะผมแล้วก็
Wait, stop. Do you hear that?
ไอ้หมามาแล้วเหรอวะได้ยินครับโอ้ยไฟช็อตด้วยคือน้องหมามา แก
Hit me on the head to turn the light off.
อุ้ยใช่น้องหมาเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดไฟให้เนียนได้โอเคโอเคโอเคตอนนี้ร้อยสี่นะผม Sally with Spoon ก็คือเราต้อง stealth ในความมืดเนาะตอนนี้นิกแน็กนะครับผมมันอยู่ฝั่งไปแล้ว เอาเมื่อกี้ปิดผมเดี๋ยวผมเปิดเมื่อกี้เหรอจริงจังวะเนี่ยเมื่อกี้ผมเปิดนะนะ <laughs> โอ้ตายตายโอ้มีรูเบลเลอร์เธอนี่คือมันหลุดมาแล้วใช่ไหมนี่คือห้องมันนะห้องแห่งควัน
<coughs>
อู้อ่ะอ่ะ
Whoa!
ชิบหายแล้ว ปิด
What is this? A sauna? This must be the next test.
ซาว น่า เหรอ
Hold me up above the steam.
โอเคต้องให้อยู่
Okay, I can see a shutoff valve.
ข้างบน
I'll walk you toward it. Just listen to me.
โอเคโอเคโอเคเขาบอกว่ามันหาตัว shut up
No, that machine is off.
โอเคเครื่องนั้นเจ๊งอยู่
Steam first.
ต้องจัดการควันก่อนโอเคตามเสียงไปอ่ะพูดดิ
Follow my Warmer.
อุ่นขึ้น
Warmer. Yes.
อ๋อนี่ไงใช่ไหม warmer
No, just warm as shit.
warm a shit คือยังไงวะ
Warmer.
อู้
Warmer.
เดี๋ยวเดี๋ยว
No, no, super cold. Glacier cold.
โอเคหนาวหนาวหนาวอู้มีเลือดด้วย
<coughs> Hold me back up.
โอเคต้อง
I can't see.
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคือไม่ได้ยินเสียงผีอ่ะผมกำลังกลัวอยู่ที่มันบอก warmer เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงทางซ้ายเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Warmer.
warmer โอเคน่าใช่ผมว่า warm
Polar ice caps cold. Unbearably cold.
หนาวมากไม่ใช่ผมว่าต้องต้องไปทางที่
Hypothermia, dude.
ไม่หนาวเนาะ
Cold.
ยังหนาวอยู่
Cold.
หนาว
Frigid. Arctic.
เย็นแล้วโอเคโคตรหนาวโอเคผิดทางผมว่า
Insanely cold. Go.
หนาวมากโอเคผิดทางทางอุ่นเมื่อกี้เนี่ยน่าใช่แต่เมื่อกี้มันมีเสียงเหมือนบางอย่างเดินเนี่ยผมเลยกลัวโอเคอุ่นแล้วตรงเนี้ยแถวโซนนี้นะผม
Go. What the?
โอ้โทษที
Lift me back up.
คือสูงๆหน่อยโอเคโอเคโอเคพยายามอยู่ครับผมตรงไหนอะบอกสิ
Warmer.
warmer
Good. Warmer. Yes.
warmer โอเคแถวนี้ปะ
Warm.
warm โอ เค
Warm as shit.
warm โอเค warm มาก
Hot. Burning
เนี่ย hot โอเคโอเคเจอแล้วเจอแล้วอยู่ทางขวานะโอเคต้องไปทางร้อนแหละ
Shoulder. Colder.
colder โอเคมันหนาวกว่าเดิมมากขึ้นเดี๋ยว
So bad.
ต้องไปทางขวาเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นเห็นช่อง
Colder.
อยู่
Glacier cold.
โอเคตอนนี้มันหนาวมากไม่เป็นไรผมว่าผมพอรู้ทาง
Really cold.
หนาวมากเนี่ยทางนี้ปะเนี่ยโอเค
That's warmer.
โอเคเนี่ยอุ่นกว่าเดิมแล้วโอเคโอเคโอเค
Warmer. Surface of the sun hot.
โอเคร้อนโคตร
On fire. Crazy hot.
นี่ไง นี่ไงต้องกดอีกเหรอโอเคเรียบร้อยแล้วอ่า
You got it. Good job.
ทำได้แล้ว โห ทำไมมันมืดอ่ะ
Just in time. This smoke is hell on my asthma.
โอเค
I don't have asthma.
ก็คือ
I don't know why I said that.
<laughs> แกก็ไม่ป่วยโอเคโหบรรยากาศค่อนข้างน่ากลัวนะผมโอ้เกมนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ยโอ้โหคือมี puzzle ให้เล่นแล้วก็ gameplay น่าสนใจแล้วก็ <laughs> นั่นแหละโอ้อะไรตัวอะไรวะเมื่อกี้แมวหมาโอเคไปตัวนึงเปิดไฟโอเคโอเคโอเคโอ้ my god คือน่าสนใจมากนะผมน่าสนใจมากแล้วก็เมื่อกี้เมื่อยแขนแล้วด้วย <laughs> ผมว่าผมจะรอดไปได้ยาวๆนะครับผมก็คือเนี่ยกลับไปเครื่องข้างหน้าเลยนะโอเคโอเคโอเคก็คือเมื่อกี้เห็นเครื่องตรงเนี้ยกดให้มันเปิด
Welcome to Advanced Visual Hand Sync Test, version one point zero one three.
ทดสอบอะไร อีกเนี่ย
Please approach the handy flag and wave machine.
ต้องเอาเข้าเครื่องโอเค
Okay. Uh,
ครับ
I've never made it this far.
ไม่เคยมาถึงขั้นนี้แปลว่าไม่รู้มีอะไรบ้างโอเคก็คือเอามือเนี่ยเข้าเครื่องนี้
Hey, I can see you out there. I have some colored buttons in here, but I don't know which one to push.
มี โอเคคือตรงนี้มี ปุ่มอยู่ไม่รู้กดปุ่มอะไรบ้าง อ่า แล้วเราไง ก็
Here we go.
โอเค
Three, two, one.
ไงต่อ กรีน อ๋อ อ้าว โอเค โอเค ต้องปล่อยผมว่า โอเค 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 อ๋อ ใช่ปะ ถูกปะ อ้าว ไงวะ ก็เนี่ย ถูกแล้วหยิบมา อันนี้ใช่ ไง
Stop blowing this, host.
ฮะ
Over.
เอาใหม่ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้เนี่ย เอ๊ะ เนี่ยมันไม่ได้เพราะอะไร ต้องกดขึ้นเหรอ ผมกำลังหา วิธีเหตุผลที่มันมัน ตอนแรกไม่ได้
Good job. Now it's gonna probably get harder somehow.
ยากกว่าเดิม โอเค ก็เหมือนเดิมปะ ขาว ยกขึ้นผมว่ายกขึ้นก่อนนะ โอเค อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย วัว วัวสีวัวไหนวะไหนคือสีวัววะเนี่ย หัวสีอะไร ไม่รู้ ไม่รู้ ใครจะไปรู้วะ
Three.
ให้เราตามสีแล้วผม โอเค สีม่วงอันนี้ ยกขึ้นเลยผมว่ายกขึ้น โอเค เขียวอันนี้ อ่ะ เหลืองอันนี้ถูกแล้ว อ่ะ ผิดอัน โอเค อ๋อ พอดี โอเค แก้ทันพอดี น้ำเงินอันนี้ โอเค
Good job. Now it's gonna probably get harder somehow.
รู้แล้วครับ ส้ม โอเค ดำ อันนี้ รองเท้าสีอะไรวะ ใครจะไปรู้สีรองเท้าวะ จะไปรู้เหรอ ดำ เหลืองแม่งเยอะกว่าเดิมอีก โอ้โห น้ำเงิน อ่ะ
Last round. We can do this.
สุดท้าย แล้วทำได้ผสมนะ โอ้ อันนี้ โอเค ไคแอน น้ำเงินฟ้า แดง อ๋อ ตามสีตัวอักษร โอเค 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 ตามสีตัวอักษร อ๋อ ไม่ใช่เหรอ ม่วง yellow ตามสีข้อความ โอเค มึงหลอกกูอีก ส้ม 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 พระเจ้าช่วยเยอะไปปะวะ ไคแอน อันนี้ป่ะ โอ เค
Yes, we did it!
Possible.
สีไม่เยอะ เมื่อกี้ธงเยอะมากอะ
No way you'll make it through that test!
ผ่านได้กันแนวเนี่ย บ้าไปแล้ว <laughs> ผ่านเก่ง
That's right. Your plans in place to slow down this accelerating pace.
เหมือนเขาบอกว่าเราผ่านกันไปได้
Plans in place? What the hell does that mean?
เหมือนแผนการมันผิดพลาดเหรอ ตัวไปผมมาผิดถูกทางไปแล้วมาจริงต้องมาทางมีทางนึงป่ะตรงนั้นอ่ะ ไม่ได้ชัวร์นะผมผมดันมาทางนี้แล้วยาวๆเลย นู้นเป็นทางลับไงก็ทางทางปกติเฉย โอเค แล้วผมก็เมื่อยเมื่อยใครเข้าส้วมอยู่แก เมื่อยมือนิดหน่อยด้วย เมื่อยคออะไรเนี่ย คอห่านเนาะไม่ใช่อะไรนึกว่าจระเข้แล้วแหละ <laughs> มันเปิดเรื่อยๆเนี่ย แง้มทำไม มีอะไรฮะควรจะไปส่องดูกันไหมล่วงหน้าโอ้ตัวแล้ว อุ๊ยหุยหุยมีบางอย่างด้วยห้องนี้ ห้องส้วมนี้มีบางอย่าง โอเค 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 ห้องนี้ อ๋อมีเทป โอเค ฟังเนื้อเรื่องต่อผมว่านะผม โอเคต่อไปเปิดไฟ
Okay, uh, it's May third. This is tape seven or eight. I actually can't remember.
โอเค
Okay,
ส้วมพัง
uh,
เหมือน กับว่าอยากให้ปลุกพลังให้หุ่นมีชีวิต
the light, he thought his puppets had souls that were trapped in their bodies.
เอาวิญญาณเข้าไปในหุ่นนั่นเองนะผม
Did he go crazy?
ผมคร่าวๆพอนำสับเนื้อเรื่อง เพราะว่ามันมีซับขึ้นมาผมแปลไม่ทัน
Another sock puppet! Be careful.
อ๋อ โอเคไอ้นี่คือหุ่นหุ่นปีศาจนะผมที่เราต้องเตลเนียนๆโอเคโอเคโอเคตรงนี้นี่ไงโอ้โหเห็นแล้วโอเคก็น่าตามไปได้ถ้าเกิดว่า
Another sock puppet.
รู้แล้วแกเงียบไปโอเคก็คือมันจะวนสี่เหลี่ยมนะผมว่าน่าใช่เมื่อกี้วนกลับมาข้างหลังเราไงตรงนั้นก็เลยโอเคมานี้ได้อ่าโอเคเราไปเนี่ยทางออกหนีไฟโอเคตรงนี้น่าจะออกด้านนี้วนตรงนี้โอเคโอเคโอเคน่าใช่แล้วผมว่าผมต้องเน้น stealth ตรงนี้แหละนะครับผมแล้วก็พื้นที่ใหม่โอเคโอ้โหเดี๋ยวได้มีเสียงเดินอุ้ยปิดแล้วโอเคปิดแล้วปิดแล้วโอเคน่าจะปลอดภัยนะผมมีตัวอะไรไม่รู้ด้วยนั่นเพื่อนมาเนี่ยเพื่อนปะหน้าเหมือนเพื่อนเลยแกแล้วก็เหมือนข้อความบางอย่างนี่เหรออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงมันเดินอันนี้คือน่าจะไปไม่ได้นะโอเคแต่หุ่นเข้าไปได้แล้วเรียบร้อย <laughs> หุ่นบักเข้าไปแล้วเรียบร้อยแต่ก็แค่นั้นนะผมตัวละครเราไปไม่ได้นะผม workplace safety ที่ทำงานปลอดภัยดีแล้วนะครับผมที่นี่ปลอดภัย <laughs> แน่แล้วปลอดภัยโอเคนี่มีโศกนาฏกรรมที่แลบลักลัสโอเคมีถ่ายทำนี่ไงวันถ่ายทำแล้วก็ไอ้ตารางงานนั่นเองนะผมอืมโอเคตัดต่อถ่ายทำแล้วก็มีทีมเวิร์กประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วก็อือตอนหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะเจคอปเปอร์กับมารูนแบนดิตโอเคเป็นตอนหุ่นเชิดอะไรมีตอนการ์ตูนที่เขาทำมาในหนมก่อนที่จะเป็นบ้านี่นี่เอง
Improbably, you have arrived at the final station. But I have added a special test just for you that I think you will find
Final เหรอ อู้ โอเค ทดสอบ พิเศษ ตรงท้ายมาแล้ว
quite a taxation.
ถุงมือใหม่
Good luck.
โอเค
Fail, Otron?
เฟล โอตรอน
Oh, come the fuck on! What is this?
มันมันมีอะไรกว่านี้มันมันสูงแต่ว่าผมจ้อไปผมต้องยืดตัวนะผมว่าอ่ะมามาไม่เป็นไรก็เหมือนเดิมให้หุ่นมันจัดการไปแล้วเราก็ดูปุ่มเนาะผมว่า อ่ะ
Okay, it's starting up. Three, two, one.
คือ red
Red.
red ฮะ
Red.
ก็ red ไงเอ๊ะ
Red.
เดี๋ยวนะสีแดงเนาะ
Red.
แดงอยู่ดีแดงรัวๆฮะ
Red.
What the fuck What the
Can't see. Put me back in.
คือมันไงวะผมต้องดูอะไรบ้างเนี่ย back
Okay, final round. I can't.
เราท้ายแล้ว
Wait, wait a minute.
ฮะมัน เจ๊งนะผมว่า
This, this is. I can't do this.
ใช่ มันแปลกๆเหมือน
No one can do this.
What I can tell, it seems your test didn't go so well.
มันคับให้ fail อ่ะผมอ๋อ มันมันคับให้ fail อยู่แล้วนะผม
This is bullshit.
มันโกง
That machine's impossible. No one could pass that.
เป็นเครื่องเครื่องที่ไม่มีทางชนะ
You're sabotaging us.
ได้ โดนหลอก
I warned Mortimer about you.
อืม
I said you weren't a handyman through and through. You had your chance, you couldn't float, and now my dog makes a two-thirds from your throat.
อื ม เขาบอกว่า ผ่านไม่ได้เหมือนกับบังคับให้ ผ่านไม่ได้แล้ว
Host, run! We have to run right now!
วิ่งวิ่งโอเคโอเคได้
So, M!
ได้ทางไหน โอ้ชิต เราวิ่งคือนี่คือวิ่งไงนี่คือวิ่งแล้ว โอ้น้องหมามาแล้วนี่หมาจริงๆด้วย
That door's straight ahead! Human resources! Go there!
อะไรนะโอเคโอเคเนี่ยโอเคโอเคโอเคครับผมวิ่งแล้วครับน้องหมามา
Get inside now!
แต่คือ รู้แล้วครับผมเข้าแล้วโอเคนี่ไงของปุ่มของกันโอเคใช่โอเคโอเคโอเคของกันของปุ่มโอเคโอเคโอ เค
Just hit the damn button! Come on, come on, come on!
กดแล้ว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 มึงกดดิมึงกดดิมึงกดดิ โอ้โห โอเค ไปแล้วครับน้องหมาบ๊ายบายครับ
Turn around! We have to shut the door before it gets in!
โอเค
Turn the crank with me, host!
โอเคโอเครู้แล้วครับ โหน้องทำเหมือนเดิมนะผมที่เคยทำเมื่อกี้นี้อ่าหมุนไปหมุนไปหมุนไปกลับด้านโอเคมันจะมาแล้วเนี่ยโอเคหมุนกลับไปหมุนกลับกลับไปโอเคโอเคโอเคไปโอเคปิดแล้วโอเคใช่ไหมปิดแล้วปิดแล้วโอเคโอเคโอ้ย น้องหมามันปล่อยมันแล้วแกโอเค ไปกันบ้างแก <laughs> น่า จะ
Holy shit! Riley really tried to kill me! I mean, I always knew she hated me, but I'm a puppet.
โอเคไลลี่จะ ฆ่า
I'm one of them. I never thought they'd actually...
อือหือแต่ไม่อยากตาย
You!
เอ้า
This is all your fault! Ever since you came along, everything has been fucked!
บอกเราผิด เฉย
I'll kill you, you jolly green giant sack of shit! I'll...
<laughs> มันด่าผมรัวๆเลยผมเศร้าใจเย็นแก
What's the point?
เพื่ออะไรกันแน่ นะ
We're both dead. Best thing to do is just lay down and wait for them to find us.
อืม <laughs> ก็คือหุ่นมันกดเราที่แบบว่าเราลากมันมาตายจริงมันไม่เราไม่เกี่ยวเราไม่ผิดนะเราอุตส่าห์พยายามช่วยเนี่ยแล้วก็ผ่านมาได้นะผมมันก็ยังด่าเราดีบอกว่าไม่เป็นไรปล่อยให้ตายที่นี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะผมผมไม่ยอมตายนะครับผมเพื่อหุ่นน้อยๆที่เปิดไฟปิดไฟได้นี้นะผมผมจะเปิดดิ <laughs> มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมคุณภาพหุ่นมันกากๆนะผมก็อย่างนี้แหละนะครับผมผมก็จะพยายามเอาตัวรอดกันต่อไปนั่นเองนะผมอ่ะถึงอยู่ตรง นี้กันแน่
Sock puppet! Get to the door!
ไปที่ประตูตู้ไหนวะตู้ไหน เออมันมาปะไม่รู้มั้งไม่น่ารู้ รู้เหรอโอ้มันรู้ได้ไงโอ้ว้าวอะไรวะเนี่ย